ใครที่กินยาลดความดันอยู่นะครับ ต้องฟังคลิปนี้นะ แล้วก็ฝากส่งต่อให้กันและกันด้วยนะ เพราะว่าวันนี้ผมจะมาตอบสี่คำถามเกี่ยวกับยาความดัน ซึ่งเป็นคำถามที่ทุกคนอยากรู้เลยนะครับอ่ะอย่างเช่นคำถามที่หนึ่ง ไม่มีอาการอะไรต้องกินยาลดความดันไหมนะคำถามที่สองกินยาแล้วเนี่ยไปหาหมอที่ไรก็ได้ยาเดิมมา ถามว่าเราไม่ไปหาหมอได้ไหมเราไปซื้อยาเดิมเลยมากินเลยได้ไหมนะครับไปซื้อจากร้านยาหรือไปซื้อจากหมอเลยได้ไหมนะครับอันที่สามก็คือว่า ไม่ได้ป่วยอะไม่หาไม่หาหมอทั้งสิ้นอะเดินไปซื้อยาที่ร้านขายยาเลยเนี่ยได้ไหมนะครับและข้อที่สี่ก็คือว่า กินยาแล้ววัดยาความวัดความดันแล้วความดันไม่ขึ้นเลยนะครับสามารถที่จะหยุดยาเองเลยได้ไหมนะครับผมว่าสี่คำถามเนี่ยเป็นคำถามที่ทุกคนอยากรู้เลยใครที่กินยาความดันอยู่เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า ยาของคนที่กินยาลดความดันเนี่ยนะมันจะไม่ได้มียาตัวเดียวหรอกคนที่กินยาลดความดันเนี่ยมักจะมียาไขมันมียาเบาหวานบางคนมียาต้านเกล็ดเลือดบางคนมียาเกาต์นะอะไรอย่างนี้เป็นต้นถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เป็นความดันเนี่ยมักจะไม่ได้กินยาตัวเดียวนะเพราะฉะนั้นอะไรที่เราดูปกติอะเราอะจะพยายามตัดตัดตัดออกถูกไหมครับนะอ่ะมาดูคำถามแรกครับ ไม่มีอาการอะไรเลย นะ จำเป็นต้องกินยาลดความดันหรือเปล่าถ้าความดันสูงนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้คือความดันโลหิตสูงเนี่ยเป็นภัยเงียบนะถ้าความดันปกติของคนเนี่ยต้องน้อยกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบนะจำตัวเลขง่ายๆเลยแล้วกันนะจริงๆตัวเลขอาจจะมีหนึ่งร้อยสามสิบห้า แปดสิบอะไรอย่างเงี้ยนะเอาจำว่าหนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบก็แล้วกัน ถ้าถ้าน้อยกว่านี้ยังพอใช้ได้นะคุมความคุมอาหารการกินออกกำลังกายให้ดีแต่ถ้ามากกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบขึ้นไปจำเป็นต้องพบแพทย์นะครับ และอาการของเขาคืออะไรบางคนเนี่ยเป็นความดันก็จะมีอาการเวียนหัวหน้ามืดปวดหัวนะ ใจเต้นผิดปกตินะเหงื่อแตกง่ายนะ อ้วกคลื่นไส้อาเจียนเป็นต้นนะอันนี้คือถ้ามีอาการนะแต่ ผมบอกได้เลย แปด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เป็นโรคความดัน ไม่มีอาการนะฮะเพราะฉะนั้นพอไม่มีอาการเนี่ยเราจะไม่กังวลเลยกับยาความดันใช่ไหมเพราะว่าเราก็รู้สึกอ่ะเฮ้ยไปกินทำไมอ่ะไม่ได้เป็นอะไรนะครับแต่ปัญหาคืออย่างนี้อย่างที่บอกตอนแรกว่าภัยเงียบ ความดันเนี่ยถ้าเราทิ้งเอาไว้เรื่อยๆนะ นึกถึงภาพเส้นเลือดนะเส้นเลือดที่มี แรงดันของเลือดกระแทกอยู่ตลอดเวลาที่สูงสูงกว่าปกติ กระแทกปกติก็โอเคแล้วมันก็กระแทกแล้วนะแต่ถ้ากระแทกสูงกว่าปกติเนี่ยมันมีโอกาสนะที่เส้นเลือดเส้นนั้นอาจจะมีความผิดปกติเกิดขึ้นมีการอักเสบมีการหนาตัวมีการเกาะกลุ่มกันของตะกรันเพิ่มขึ้นนะเพราะฉะนั้นความดันโลหิตสูงถ้าไม่กินยาแม้ไม่มีอาการปล่อยไว้นานๆเลย เกิดโรคหลอดเลือดแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจโรคหลอดเลือดสมองหรือถ้าเป็นจากที่ไตเนี่ยก็ไตวายได้เพราะฉะนั้นตอบคำถามแล้วนะฮะ ไม่มีอาการอะไรเลยแต่วัดแล้วมีความดันโลหิตสูงต้องกินยาหรือเปล่าคำตอบคือต้องกินต้องรักษาเอางี้ต้องรักษากันแล้วกันนะบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่า ไม่กินก็ได้นะแต่ว่าต้องรักษารักษาอย่างเช่นอะไรคุมอาหารออกกำลังกายนอนให้เพียงพออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือข้อที่หนึ่งนะครับสำหรับเรื่องของ ไม่มีอาการแล้วต้องกินยาหรือเปล่านะครับ อ่ะคำถามที่สองครับ กินยาแล้วไปหาหมอมาแล้วนะ ไปวัดมาทีไรปกติหมอจ่ายยาเดิมหมอจ่ายยาเดิมทุกครั้งเลย เออ อันนี้เจอบ่อยนะผมจะเจอให้บอกบ่อยมากเลยหมอ นี่ผมไปคลินิกผมก็ไม่ต้องวัดสิผมก็ไปขอยาเดิมเข้ามากินก็รู้อยู่แล้วเดี๋ยวหมอจะให้ยาเดิม คำตอบคือไม่ได้นะครับ ยาเดิมที่เรานึกกับยาเดิมที่หมอให้ ไม่แน่ว่าจะเหมือนกัน <laughs> ฟังแล้วงงไหมอ่ามันก็ยาเดิมนั่นแหละเพียงแต่มันต่างกันตรงไหน มันต่างกันตรงความรู้ เราจะไม่รู้เลยนะฮะว่าวันนี้หมอจะเปลี่ยนยาเปล่า ถูกไหมเพราะหมอจะต้องวัดก่อนแล้วก็มาดูเออยาเราเคยกินตัวนี้นะถ้ามันคงที่แน่นอนครับหมอเขาก็ให้ยาเดิมถูกต้องแล้วนะแต่ถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงล่ะ เออมีขึ้นมีลงนะหรือหมอก็ตั้งใจไว้ว่าครั้งหน้าถ้าปกติเขาจะลดขนาดลงครึ่งนึง เห็นไหม เราไม่รู้นะเพราะฉะนั้นมันต่างกันที่ความรู้ครับเพราะฉะนั้นโอเคถ้ารับยาเดิมติดต่อกันหลายๆที่เราอาจจะขอหมอนานหน่อยสองเดือนสามเดือนนะแต่อย่างไรก็ตามการที่เราไปซ้ำยาเองตลอดเป็นปีๆเนี่ย บางทีความดันคุมไม่ได้แล้วเกิดปัญหานะเท่ากับไม่ได้กินยานั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นโอเคนะคำถามที่สองคือกินยาแล้วอ่ะกินยาเดิมมาตลอดเลยไปหาหมอมาก็ได้ยาเดิมทุกที นะซื้อยาไปกินเลยได้เปล่านะโอเคนะไม่ได้นะครับไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะคำถามข้อที่สาม อันนี้ยิ่งหนักไปใหญ่ หมอเป็นความดันนี่มีคำถามมาในนี้เยอะเลยนะในในคอมเมนต์นะว่า เออ เป็นความดันอาจจะไปซื้อยาชื่ออะไรมากิน <laughs> อันนี้ไม่ได้นะซื้อยาลดความดันเองมากินไม่ได้นะครับเหตุผลเพราะว่ายาความดันเนี่ยมันมีหลายกลุ่มนะบางกลุ่มเนี่ยเกิดผลข้างเคียงที่แตกต่างกันหลายอย่างเช่น บางกลุ่มกินแล้วไอ บางกลุ่มกินแล้วหัวใจเต้นช้าลงบางกลุ่มกินแล้วหอบหืดกำเริบ นะครับบางกลุ่มกินแล้วบวม นะเป็นต้นนะนี่ยกตัวอย่างเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่มีทางรู้เลยยาความดันเนี่ยห้าหกชนิดอาจจะมีหลายร้อยชื่อนะเราไปบอกขอซื้อตัวหนึ่งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับเรา นะครับเพราะฉะนั้น ไปซื้อยาเองกินยาเองตามร้านไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะครับนะคำถามที่สามแล้วนะต่อมาคำถามข้อที่สี่ครับ วัดความดันกินยาความดันนั่นแหละแล้ววัดความดันนะความดันก็ไม่ขึ้นนะนะหยุดยาไหม เออหยุดยาไหมคำตอบก็คือที่ความดันมันปกติเนี่ยเพราะเรากินยา ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเรากินยาวันละเม็ดแล้วความดันเราปกตินะแปลว่าอะไรถ้าเราไปหยุดยาเม็ดนั้นความดันเราก็จะขึ้นนะสินะเพราะฉะนั้น นะกินยาความดันจนความดันปกติแล้วคำถามว่าหยุดยาได้ไหมหยุดยาเองเลยได้ไหมอย่านะครับอย่าหยุดเองนะเราอาจจะต้องไปพบคุณหมอก่อนนะแล้วก็ดูซิว่าคุณหมอเนี่ย จะลดไหมอ่าเป็นไปได้เหมือนกันนะที่คุณหมอจะลดยา แต่เราอ่ะอย่าลดเองนะมันต่างแตกต่างกันที่ความรู้และก็การมอนิเตอร์การเฝ้าระวังอะไรบางอย่างนะครับนะ อ่าวันนี้ตอบไปสี่คำถามนะ สี่คำถามไม่มีอาการนะกินยาไหมคำตอบก็คือต้องกินต้องรักษานะครับกินยาแล้วเหมือนเดิมซื้อเองเลยได้ไหมไม่ได้นะครับต้องให้หมอเป็นคนคิดให้นะครับ สูงเองหาเลือกซื้อยาชนิดต่างๆตามร้านขายยาเองเลยไม่ได้นะครับแล้วก็วัดแล้วกินยาอยู่วัดแล้วไม่ขึ้นจะหยุดยาอย่าหยุดเองนะครับอาจจะต้องให้คุณหมอเป็นคนปรับยาให้นะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะตอบคำถามเรื่องความดันไปได้เยอะเลยนะเพราะชาวบ้านสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่อนข้างมากทีเดียวนะครับ ฝากแชร์ด้วยครับขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขครับ Your friend is a doctor ครับสวัสดีครับ